Open ดูเรียน เย้
การออกเสียง ed เนี่ยปกติออกได้ สาม เสียงครูว่าทุกคนน่าจะพอรู้แหละ เสียงอะไรบ้างไหนลองคิดซิสามเสียงที่ครูว่าเสียงท้าย เสียงแรกคือ it หรือบางคนออกเสียงเป็น it นะ it หรือ it it ก็คือ ed it it แต่ครู prefer คำว่า it มากกว่าเพราะมันจะเป็นเสียงสั้นแล้วมันจะดูทำให้เสียงเพราะขึ้นนะ it นะคะไหนลองออกเสียง it อ่าแต่ไม่ต้อง it d ขนาดนี้นะ ไม่ต้อง d นะ it it d เนี่ยคือเบาๆ เสียงที่สองค่ะ เสียงอะไร เสียง t t นะก็ไม่เถอะเถอะขนาดนี้ t t t คือเสียงออกมาแค่ครึ่งครึ่ง t t t เบาๆ กับอีกหนึ่งเสียงสุดท้ายค่ะ เสียง j นะคะ ไม่ใช่เสียงเดนะ เห็นไหม t t กับ j เหมือนทอทหารกับดอเด็กแต่เบาๆนะ t d นะ t แค่นั้นเอง ไม่ต้องมาออกมาเต็มๆเสียงออกมาแค่ครึ่งเสียงพอนะคะ เบาๆ เสียงแรกนะคะ เสียง it หรือ it นะคะ เสียง it นะ it เสียง it เนี่ยเราจะใช้เมื่อตัวสะกดตัวสุดท้ายก่อนเติม ed เนี่ยออกเสียงเป็นเสียง t กับ j แต่เทคนิคการท่องให้ครูที่ครูให้จำคือคำว่าชดาเห็นไหมคำว่าชดาเวลาคุณแบบเหมือนถ้าเป็นภาษาไทยก็แต่แต่เวลาคุณจะเปิดตัวเงี้ยชดาอย่างเงี้ยชดาก็คือเทกับ d ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคำนั้น verb หรือคำกริยานั้นลงท้ายด้วย t กับ d คุณเติม ed ลงไป คุณจะออกเสียงเป็น it อ่ะยกตัวอย่างคำว่าอะไรบ้างดูนะคะ เห็นไหมคะ want want ปกติถ้าคุณพูด want เฉยๆนะพอคุณเติม ed ไปกลายเป็น wanted wanted คนไทยก็ wanted นะ wanted อย่างเงี้ยไม่เอาเอาครึ่งเสียงพอ wanted wanted นะคะ อันที่สอง painted painted อ่ะออกเสียงไปพร้อมครูนะ painted แล้วอะไรอีก started started invited invited เห็นไหมจะ ted หรือ tit ก็ได้ invited นอกจากจะได้ติวเข้มๆ ทั้งหมดนี้แล้ว ครูเจี๊ยบยังมีของแถมและสิทธิพิเศษเด็ดๆ มอบให้อีกเพียบ มั่นใจเลยค่ะว่าใครๆ ก็ติวได้ การันตี band เจ็ด up ด้วยรีวิวจากลูกศิษย์ของครูเจี๊ยบมากมาย สนใจคอร์สทักแชทเลยค่ะอ๋อแอบกระซิบนะคะ ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ รับรองเลยว่าคุ้มสุดๆ
Open ดูเรียน เย้